One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายโซโกสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้อากาศข้างนอกสลัวเสลียลมแรงมากๆนะคะ ฝนปล่อยนิดๆด้วย แต่ถ้าฝนอย่างเดียวเหมือนเมื่อวานก็ยังพอว่าวันนี้ทั้งฝนทั้งลมนี่แหละค่ะดินฟ้าอากาศเมืองนอกเมืองนาช่วงนี้นะคะ ลุ้นไปแต่ละวันว่าจะเจอแสงสว่างแสงแดดหรือเปล่า บางวันก็ขัวนัวทั้งวันเลยนะคะ เหมือนหมอกคลุมเมืองก็ว่าได้ค่ะ เหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์เลยนะคะ อาจจะเหงาเศร้าส้อยเบื่อหน่ายกันหน่อยก็อดทนเอานะคะ บางประเทศยิ่งฤดูหนาวเจ็ดแปดเดือนเลยทีเดียวนะคะ อยู่กับหิมะอยู่กับความสลัวเสลีย อ่ะว่ากันไปดินฟ้าอากาศที่ใส่หมวกก็เพราะว่าเพิ่งเข้ามาจาก เพิ่งเข้าบ้านมานะคะ ไปข้างนอกมาเมื่อเช้าก็ ทำงานมาสัก สามสี่ ชั่วโมงได้นะคะทำงานนอกบ้านนิดหนึ่งนะคะ ไปบ้านเพื่อนพ่อใหญ่นี่แหละทำความสะอาดให้เขา สามชั่วโมงได้นะคะ ได้เสริมเติมกันไปนะคะ ในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้อันไหนที่เรา พอทำมาหากินทำงานทำเงินได้เราก็ทำนะคะ ยุคข้าวยากหมากแพงจริงๆนะคะ ทางบ้านเราก็ข้าวของขึ้นเหมือนกันทางเมืองไทยนะคะ แต่ทางนี้ค่าแก๊สค่าไฟอะไรต่างๆขึ้นตลอดเลยนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่ตามมาจากพิษสงครามนะคะ ถ้ารัสเซียยูเครนไม่หยุดรบกันสงครามไม่จบไม่สิ้นก็จะยืดเยื้อดึงกันไปทีนี้ แต่ละประเทศฝั่งทางยุโรปฝั่งทางเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีหรือว่าฝั่งทางเบลเยียมมานี่ก็ เราก็เหมือนตัวตั้งตัวตีตัวหลักของนาโต้เลยทีเดียวเพราะเราต้อง สนับสนุนนะคะเงินทุนเอ่ยอาวุธเอ่ยอะไรเอ่ยให้กับประเทศยูเครนทีนี้ แล้วก็ทำยังไงคะแต่ละประเทศถ้าประเทศไหนที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไม่ได้ร่ำรวยจริงๆก็ต้อง ดึงจากประชาชนสิคะไปช่วยเขาไปซื้ออาวุธซื้ออะไรสนับสนุนเขานี่แหละค่ะเราอาศัยอยู่ประเทศ ต่างๆนี่ก็จะโดนกันไปด้วยอันไหนประหยัดกันได้ก็ประหยัดกันไปก็เห็นเพื่อนๆหลากหลายคนทั้ง ใช้ฟืนใช้อะไรจุดเตาผิงในบ้านเอาพี่สาวญาติญาติกันอยู่ที่ทางเยอรมนีเขาก็ พยายามไม่เปิดเครื่องทำความร้อนในบ้านเลยนะคะก็ถือว่าเขาอดทนจริงๆเขานั่งใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆกันได้ในบ้านแต่โตโต้กับแฟนก็ ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะเปิดในบ้านอยู่ระดับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ตลอดอยู่ก็ถือว่าไม่ได้ถึงขั้นประหยัดมากขนาดนั้นนะคะแต่เราก็ประเมินอยู่ว่าอันไหนพอที่จะลดหลั่นลงมาได้นะคะ คุยกับแฟนเหมือนกันค่ะว่าเราก็คือปกติ บ้านอยู่กลางเมืองปกติจะไปกินข้าวร้านอาหารกันเรื่อยๆนะคะไม่อาหารเย็นก็อาหารเที่ยงนะคะเดือนหนึ่งถ้าอาหารเย็นมาครั้งสองสามครั้งเลยทีเดียวไปร้านอาหารนะคะแต่ก็ถือว่า ก็หมดพอสมควรถ้าเราไปร้านอาหารแต่ถ้าเราทำกินเองมันก็ทุนลงมาอีกก็คุยกับแฟนอยู่ว่าเรานานๆทีนะต่อไปนี้ไม่งั้นก็นอกจากเพื่อนนัดหรือว่าอะไรจำเป็นจริงๆเราถึงกินข้าวร้านอาหารในมงในเมืองกัน วันข้างหน้าก็คิดว่าร้านอาหารเขาเพราะว่าเขาเริ่มขึ้นราคาหลากหลายอย่างแล้วพวกร้านต่างๆเพราะว่าวัตถุดิบที่ส่งมาหรือวัตถุดิบที่จะซื้อมาทำ อาหารต่างๆมันแพงขึ้นเราเข้าใจอยู่ค่ะถ้าไม่ขึ้นเขาก็อยู่กันไม่ได้นะคะร้านอาหาร วันข้างหน้าก็อาจจะเงียบเหงาอยู่นะถ้าร้านบางร้านอาจจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้เราก็จะได้เห็นกันในเรื่องอนาคตนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆนะคะที่โตโต้ติดตามเพจนะคะทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นี่แหละหลากหลายคนที่เขาขายไส้อั่วเอยไส้กรอกเอยแหนมอีสานแหนมเปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็ว่ากันไปที่เขาทำขายแล้วก็ของหวานแล้วว่ากับข้าวพวกแกงส้มแกงไตปลาต่างๆเขาก็โพสต์ บ่นกันเหมือนกันค่ะต้นทุนมาแพงแล้วก็จะขึ้นตลอดตลอดก็ไม่ได้เขา ก็สงสารลูกค้าถ้าไม่ขึ้นเขาก็อยู่กันไม่ได้ แต่ก่อนพวก ขนมลอดช่องเอ้ยขนมเข่งขนมเทียนขนมอะไรที่ทำเป็นแพ็คนะคะแล้วก็ใส่กล่องถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็จะรู้นะคะเวลาสั่งของคนไทยด้วยกันต่างประเทศนะคะ แต่ก่อนก็ ขนมหวานก็กล่องละห้ายูโรนะคะแต่ทีนี้เขาก็ขอขึ้นเป็นเจ็ดแล้วรอบนี้ยังไม่รู้เลยเขาจะขึ้นยังไงเขาก็ สงสารคนซื้อกินเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำยังไงได้ภาษีอะไรต่างๆนานาก็บ่นกันละงมเหมือนกันแต่เราก็ หันมาทางตัวเองก็อันไหนปรับอันไหนเปลี่ยนการกินการอยู่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าประหยัดมากนะคะแต่ก็ ดูก่อนนะคะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วก็ดูกันไปโตโต้ก็คุยกับแฟนทุกวันว่าเราจะทำประมาณไหนประมาณไหนยังไงนะคะอันไหนไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ซื้อมากอะไรก็ว่ากันไปนะคะเสื้อผ้าหน้าผ่อนแล้วก็มีอยู่นะคะ นี่แหละค่ะมาพูดเรื่องการใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนให้ฟังนะคะเราต้องเปลี่ยนไปตามยุคจริงๆนะคะยุคข้าวยากหมากแพง อันไหนพอ ลด หย่อนลงมาได้เราก็ลดไปตามกำลังของเราตามความสะดวกของแต่ละคนนะคะ อย่างเรื่อง น้ำไฟแก๊สอะไรต่างๆบ้านโตโต้เองแฟนโตโต้เขายังมีสัญญาเก่าสัญญาสัญญา แบบถูกแบบอะไรอยู่แกก็เลยว่าเราก็โอเคอยู่นะคะถ้าวันข้างหน้าปีสองปีข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ว่ากันไปค่ะ แล้วทาง TikTok ก็เหมือนกันนะคะมีคนส่งข้อความมาถามหลังไมค์เหมือนกันว่าการเรียนภาษาที่สามอยู่เมืองนอกเมืองนาใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนเรียนภาษาที่สามยากไหมก็คือเรียนภาษาฮอลแลนด์ก็ใช้ภาษาดัตช์นะคะถ้าทางเยอรมันก็ภาษาดอยนะคะแต่ถ้าคนได้แฟนทางอังกฤษอเมริกาโซนที่ใช้อังกฤษอยู่แล้วถ้าเราเราได้ พื้นฐานอังกฤษมาแล้วก็ไปเสริมไปเติมโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ได้ใบประกาศได้อะไรขึ้นมาก็ได้ทำงานทำการกับเขาไปหรือว่า เรียนเพิ่มให้ตัวเองไปนะคะเก่งจากบ้านเรายังไงก็ต้องมาต่อที่นี่สักระยะหนึ่งนะคะอย่างน้อยก็ ติดปีกให้ตัวเองนะคะพร้อมที่จะรบพร้อมที่จะสู้กับสังคมวัฒนธรรมต่างๆบ้านเขา อย่างโตโต้เองก็ภาษาดัตช์ก็ถือว่ายากมากเป็นภาษาที่สามเป็นภาษาที่ใหม่เลยนะคะ แต่แรกๆก็เรียนอยู่ทางเมืองไทยเรียนที่พัทยานู่นแหละค่ะ เรียนสามเดือนแล้วก็สอบนะคะ เรียนคอร์สเดียวที่นู่นก็สอบสามอย่าง basic ที่สถานทูตที่กรุงเทพก่อน สถานทูตเนเธอร์แลนด์นะคะสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต่อที่นี่ มาเข้าทะเบียนบ้านที่นี่มาหาโรงเรียนที่นี่กว่าจะได้เรียนอีกก็ครึ่งค่อนปีกว่าจะได้เจอโรงเรียนนะคะเราก็ไปเรียนทุกสิ่งทุกอย่างก็จ่ายเองนะคะ ธรรมดาบางคนมันก็ขึ้นอยู่กับหัวคนนะคะความยากความง่ายแตกต่างกันไป บางคนก็มีพื้นฐานมาดีบางคนก็ มางูปลาปลาเหมือนกันนะคะโตโต้ก็ถือว่าภาษาอังกฤษก็ได้มาหน่อยระดับหนึ่งก็ถือว่ามาเรียนที่นี่ก็ แค่ปีเดียวก็สอบเสร็จจบหมดอย่างพี่เมืองที่ใกล้ๆกันนะคะแกไม่ได้พื้นฐานอังกฤษมาเลยแกเรียนก็งมโข่งเรียนไปเลย ส่วนมากถ้า ช่วงหลังๆมาโตโต้ก็ให้หนังสือให้อะไรไปทั้งสอนกันด้วยบางครั้งแกก็มาทำการบ้านที่นี่ด้วยอะไรด้วยก็สอนกันไปอันไหนที่สอนกันได้นะคะ จนเท่าทุกวันนี้แต่แกก็เรียนจนครบหกร้อยชั่วโมงแต่การเสียเงินค่าโรงเรียนแกก็ได้เสียเยอะกว่าโตโต้เพราะ แกเรียนเต็ม steam เต็มสูบไปเลยนะคะปีครึ่งเกือบสองปีเลยทีเดียวได้หกร้อยชั่วโมงไปเทียบแล้วแกก็สอบหกอย่างเจ็ดอย่างไม่ผ่านสักอย่างแต่ แกยังมีหกร้อยชั่วโมงไปเทียบนู่นนี่นั่นแกแกก็สอบอย่างละห้าครั้งหกครั้งจบกัน บังคับของเขาแล้วก็ไปเทียบอาจจะได้เสียค่าปรับนิดหน่อยแฟนเขาเสียอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถ้าใครได้ภาษาของเขาบ้านเขามันก็ดีดีกับการเข้าสังคม วัฒนธรรมการไปทำงานทำการการพูดการจากับเจ้านงเจ้านายบ้านเขามันก็สะดวกนะคะอย่างโตโต้เองอยู่ อพาร์ตเมนต์นี้ทั้งอพาร์ตเมนต์ยี่สิบกว่าห้องนี้ เราก็เป็นคนต่างด้าวต่างชาติอยู่คนเดียวนะคะเวลาลงลิฟต์ไปเจอกันเพื่อนบ้านเอ่ยใครเอ่ยคนก่งคนแก่เอ่ยเราก็เด็กกว่าเขาทั้งตึกเลยก็ว่าได้นะคะเขาก็ไม่ค่อยใช้หรอกนะคะภาษาอังกฤษกับเราแรกๆก็ไม่ค่อยมีคนใช้อยู่แล้วเขาก็จะ บางประเทศเขาจะไม่ค่อยอยากจะใช้ภาษาอังกฤษภาษาอันนี้นะคะนอกจากไปงานราชการหรือว่าไป ท่องเที่ยวหรือต้องไปสนามบินหรือว่าบินไปประเทศนู้นประเทศนี้เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางแต่ถ้าอยู่ในประเทศเขาพวกคนมีอายุจริงๆเขาไม่ได้สนใจภาษาอื่นเขาสนใจภาษาเขามากกว่าเขาก็ทักทายเราคุยกับเราทุกวัน แต่ก่อนโตโต้ไม่เข้าใจโตโต้ก็ยิ้มยิ้มยิ้มไปก่อนนะคะ แต่ step แรกก็คือเราขอให้เราพยายามฟังเขาเข้าใจก่อนว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรเขาถามเรื่องอะไร แรกๆนะคะมันก็จะยากหน่อยนึง พอเราเริ่มเข้าใจแล้วเราค่อยเริ่มพูดพูดพูดแล้วก็ให้แฟนเรานี่แหละค่ะที่บ้านนะคะให้เขาพยายามใช้ภาษาท้องถิ่นนี่แหละภาษาดัตช์นี่แหละกับเราอย่าง แฟนโตโต้เองแกจะไม่ค่อยหลังจากที่โตโต้ไปโรงเรียนเนี่ยแกแทบไม่พูดภาษาอังกฤษแม้แต่คำเดียวกับโตโต้นะคะแกอยากให้เราเป็นอยากให้เราได้ภาษาเราก็เลยตำหน้าตำหลังถูกผิดแกก็จะ บอกเป็นช่วงๆแต่ทุกวันนี้ไม่บอกแล้วค่ะจะพูดผิดพูดถูกแล้วก็พูดไปเลยนะคะเพราะหนึ่งเราเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดด้วยนะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะแกก็ปล่อยเราทุกวันนี้คุยกับ พ่อแม่พี่น้องแกอะไรเข้าสมาคมของเขาญาติพี่น้องเราก็ คุยได้ถามได้อะไรได้ตอบได้อยู่ค่ะแต่เราก็รู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรถึงจะไม่ถูกหลักไวยากรณ์เราก็ขอให้เรามีความกล้านะคะส่วนหนึ่งนะคะกล้าเข้าสังคมกล้าพูดกล้าคุยกล้ายิ้มกล้าหัวเราะแต่วันเวลามันก็จะนำพาความกล้าให้เราเองความมั่นใจนะคะแต่บางคนบอกว่าพี่อยู่เป็นสิบสิบปีพี่ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ภาษาพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนั้นมันก็แล้วแต่คนนะคะเราก็พยายามแล้วกันนะคะมันก็ไม่เกินความพยายามของเราแต่ขอให้เวลาเราไปทำงานไปร้านอาหารไปซื้อของเราก็พยายามรู้เรื่องว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรหรือว่าการสื่อสารให้มัน ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามเขาใหม่เลยค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ เมืองนอกจะเป็นอย่างนี้จะให้พูดตรงๆเลยค่ะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจถามก็แต่เนิ่นๆเลย โตโต้เคยไปทำงานนะคะ งานโรงแรมทำความสะอาด เราไม่เข้าใจทีแรกเราก็ไม่ถามก็ซ้ำ พอเราไปทำไม่ถูกโดนว่าเขาก็ชงเชงชงเชงทันทีนะคะ เขาไม่เก็บนะคะ ถ้าผิดตรงไหนก็คือผิด แต่สำหรับส่วนตัวโตโต้เองถ้าฉันผิด เธอจะฆ่าฉันตายฉันก็ไม่ว่า แต่ถ้าฉันไม่ผิดโตโต้ก็เถียงสู้ตายแล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องอาหารการกินข้าวของขึ้นราคายุคข้าวยากหมากแพงและเรื่องภาษานะคะ หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยกับทุกคนนะคะ หรือว่าฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจดีๆเสมอมาค่ะ บ๊ายบายค่ะ